สวัสดีครับ วันนี้พบกับ POCO F เจ็ด นะครับ สมาร์ทโฟนระดับเรือธงในงบราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เน้นดูหนัง ฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าถ่ายรูป รุ่นนี้มันสามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ครบหมดทุกอย่างเลยครับ ชิปเซ็ตได้เป็นตัวแรงอย่างตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับ ในส่วนของหน้าจอได้เป็นจอ AMOLED ความละเอียดหน้าจอสูงถึง หนึ่งจุดห้า เค อีกด้วยแรมกับรอมให้มาจุใจนะครับ รุ่นนี้แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอีก เก้าสิบ วัตต์ แถมในเรื่องของงานกล้องและงานวิดีโอก็ยังมีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้คุณใช้งานด้วย เรียกได้เลยว่าเครื่องเดียวเนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ครบหมดทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ POCO F เจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ ส่วนสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนั่นเองนะครับ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นงานด้านนะ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยดีไซน์ออกมาได้เท่มากเลยครับ จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังเป็นทรงวงรีนะ ด้านในเนี่ยมีกล้อง สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแสงสีเขียว เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี อยู่ด้านข้างนะครับ ส่วนสีที่สองเนี่ยจะเป็นสี silver นะ สีนี้เป็นสีที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเน้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ฝาหลังเนี่ยจะดีไซน์ออกแนวอวกาศหน่อยนะ แนวหุ่นยนต์ประมาณนี้นะครับ ดูสวยงามมากๆเลย และสีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ อ้าว เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยละกันนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นถาดใส่ซิมนะครับ รุ่นนี้ใส่ได้แค่สองซิมนาโนนะ ไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นไมค์สนทนานะ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power ปุ่ม power ไม่ได้เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะทุกคน รุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับซึ่งเฟรมของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีความคงทนแข็งแรงมากๆเลย เพราะเฟรมตัวเครื่องเนี่ยเป็นงานโลหะนะครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึง หนึ่งร้ อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กรัมนะครับ ส่วนเรื่องของความบางอยู่ที่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรครับมาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าชิปเซตได้มาเป็นตัวแรงเลยนะ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับ ชิปเซตเนี่ย clock speed สูงสุดอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะ แล้วตัวชิปเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สี่ นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Adreno แปดสองห้า นะครับ คะแนน AnTuTu ผม test มาให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เมื่อเราไปเทียบกับตัว POCO เอฟ หก นะครับ เรียกได้เลยว่าในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยแรงไม่แพ้กับรุ่นพี่อย่างตัว POCO เอฟ เจ็ด Pro เลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ชิปเซ็ตมันแรงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมทุกเกมที่อยู่บน Play Store นะครับ ทุกคนสามารถเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้ว แล้วคุณจะปรับกราฟิกเป็นแบบสุดเนี่ยมันก็ยังคงเล่นได้อย่างลื่นไหลอยู่นะครับ ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปสายโซเชียลนะฮะไม่ต้องกังวลใจเลย เพราะรุ่นนี้นะครับสามารถทำได้อย่างลื่นไหลเลยครับ ในส่วนของเกมเนี่ยเกมที่ผมไป test มามีทั้งหมด สาม เกมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การเล่นเกมกันเลยครับ ซึ่งก่อนการเล่นเกมนะครับเราสามารถเข้าไปแถบด้านข้างนะก็คือแถบเกมเทอร์โบนั่นเองนะครับเพื่อปรับการทำงานของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ก่อนการเล่นเกมได้นะ มี สอง โหมดนะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมดสมดุลนะ โหมดที่ สอง จะเป็นโหมด Wide Boost นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกมาที่โหมดนี้นะ โดยที่เกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม พับจี นะครับ กราฟิกเนี่ยผมเลือกมาที่ลื่นไหลนะ frame rate นะครับผมเลือกมาที่ Extreme นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับ ผมว่าตัว gyroscope ของรุ่นเนี้ยมันลื่นมากเลยนะ ไม่หน่วงไม่ช้าคือมันแทบจะ real time เลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่ชอบเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยยิงสนุกอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมากครับ เนื่องจากว่าตัวชิปเนี่ยเป็นตัวระดับเรือธงนะฮะ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ เนี่ยทำให้เล่นได้ไม่มีสะดุดไม่หน่วงภาพของเกมเนี่ยไหลลื่น smooth มากๆ ผมว่าเล่นได้ลื่นไม่ต่างกันเลยกับรุ่นพี่อย่างตัว เอฟ เจ็ด Pro นะครับที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม นั่นเองนะ ยิ่งเวลาหมุนตัวเวลา pan เป้าตามติดศัตรูเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่ามันลื่นมาก ส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป สิบ คะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่สองจะเป็นเกม Free Fire นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆเนี่ยผมปรับสุดหมดทุกอย่างเลยนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ลื่นมากเลยครับ ภาพไหลลื่น smooth ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการหันซ้ายหันขวาเวลา pan เป้าเนี่ยภาพดู smooth ไหลลื่นดีม มากๆส่วนอาการ lag แบบหนักๆสำหรับเกมเนี่ยไม่มีเลยนะหรือแม้แต่อาการสะดุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของความร้อนเนี่ยมีบ้างเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับร้อนจนจับไม่ได้แต่อย่างใดนะครับเพราะรุ่นเนี้ยเขามี Liquid Cool Technology สี่จุดศูนย์ นะมาช่วยระบายความร้อนนั่นเองนะครับผมเล่นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ประมาณนี้ก็ถือว่าควบคุมความร้อนได้ดีเลยนะส่วน feeling การ touch ของจอผมว่าดีมากเลยครับ touch ง่าย touch ลื่นดีมากทำให้การบังคับทิศทางการยิงหรือทิศทางการเดินเนี่ยมันทำได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเท่าที่ได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือ touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เก้าจุดห้า คะแนนเลยครับส่วนเกมที่สามจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนสำหรับเกมเนี้ยปรับได้สูงสุดจะได้แค่ หกสิบ frame rate นะและต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมากครับแทบจะไม่มีอาการสะดุดของ frame rate เลยนะสาวก อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนโดยที่ช่วงเขาตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ อยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับตัว เอฟ เจ็ด Pro เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไม่ต่างกันเลยนะและผมได้ลองเล่นเกมนี้ต่อเนื่องไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ frame rate เนี่ยก็ยังนิ่งอยู่นะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ตลอดเวลาเลยนะครับส่วนไฟเล็กๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแทบไม่มีผลอะไรกับ frame rate อยู่แล้วนะมันจะอยู่ที่ หกสิบ นิ่งๆเลยส่วน feeling การ touch ของจอต้องบอกว่า touch ง่ายมาก touch ลื่นเลยแหละบังคับทิศทางการเดินก็ง่ายนะครับเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือ touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไปสิบคะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้มาจุใจเลยนะครับแรมเนี่ยได้มาอยู่ที่ สิบสอง กิกนะครับและคุณสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก สิบสอง กิกนะในส่วนของแรมเนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับในส่วนของรอมเนี่ยมีวางจำหน่ายทั้งหมดสองความจุนะก็จะมีตัวรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกและรอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะครับในส่วนของรอมเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เมกต่อวินาทีครับมาถึงเรื่องหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้อีกเหมือนกันนะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Dot Display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับขอบจอรุ่นนี้ต้องบอกว่าบางเฉียบเลยนะก็เลยทำให้ได้พื้นที่ของหน้าจอเนี่ยมากถึง เก้าสิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับดูคอนเทนต์เนี่ยชัดเต็มตาอย่างแน่นอนนะส่วนแผนของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ AMOLED นะครับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดแปดสาม นิ้วความละเอียดหน้าจอสูงถึง หนึ่งจุดห้า เค เลยครับ Resolution ของหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ สองพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับและยังได้รับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะ และหน้าจอของรุ่นนี้ก็ยังเสริมความแข็งแกร่งด้วยกระจก Corning Gorilla Glass เจ็ด ไอ อีกต่างหากครับส่วนแฟนๆของ Netflix เนี่ยคุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง เลยนะ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ และหน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็ยังรองรับในส่วนของ Dolby Vision ได้ด้วย รองรับในส่วนของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกต่างหากนะครับ เรียกได้เลยว่าสาย Netflix เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้ได้มาที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พี พี ไอ นะครับ ความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้ peak สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย nit เลยนะ เรียกได้เลยว่าสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายๆเลยครับ แต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยจอรุ่นนี้ก็ยังได้รับมาตรฐาน ที วี Light นะครับว่าแสงสีฟ้าต่ำนะ ช่วยถนอมสายตาเวลาเล่นตอนกลางคืนได้ดีมากๆเลยครับ refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ได้มาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ใครเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยรับรองได้เลยว่าไถแบบ smooth อย่างแน่นอนครับในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้สูงสุดถึง สามสิบสาม แอปกันเลยทีเดียวนะครับ แอปไหนที่มันรองรับมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยและยังสามารถโคลนแอปเกมได้ด้วยนะครับ ส่วนสายเกมหรือใครที่ชอบบันทึกหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สามารถเลือกความละเอียดของหน้าจอได้สูงมากๆเลยนะ และยังสามารถเลือกอัตรา frame rate ได้ด้วยนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ frame rate เลยครับ ยังสามารถแบ่งหน้าจอได้นะ คุณจะแบ่งเป็นสองส่วนด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับ หรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ มาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ทุกคนนะต้องบอกว่าในเรื่องของงานกล้องและงานวิดีโอเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ ใครในเรื่องของการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้องหน้าในการถ่ายวิดีโอ หรือว่ากล้องหลังในการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารุ่นเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันหน่อยทุกคน รุ่นนี้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดห้า นะเซนเซอร์เนี่ยได้เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง นะครับ ขนาดของเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเก้าห้า นิ้วนะ มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ ส่วนกล้องตัวที่สองจะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายมุมกว้างๆนั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้าก็แล้วกันนะครับ ทั้งโหมดรูปถ่ายและโหมดภาพบุคคลเนี่ยสามารถปรับความเนียนของผิวได้ปรับโทนผิว ปรับหน้าเรียว จมูก ปากคางเนี่ยเรียกได้เลยว่าปรับได้ครบหมดเลยนะครับ ค่า Beauty สามารถปรับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ระดับนะครับ ผมปรับมาที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเกลี่ยผิวได้เรียบเนียนดีมาก skin tone ของผิวเนี่ยผมชอบมากเลยนะ มีความฟุ้งฟิ้ง มีความบ้องแบ้ว สีสันของภาพเนี่ยก็สว่างสดใสดี มากๆ และยังถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้ดีอีกด้วยครับส่วนการตัดขอบของโหมดภาพบุคคลนะครับ ตัดได้เนียนดีเลยครับทุกคนแทบจะไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือทั้งโหมดรูปถ่ายและโหมดภาพบุคคลเนี่ยมี เอช ดี อาร์ มาให้ใช้งานด้วย สามารถถ่ายย้อนแสงได้ดีขึ้น โดยภาพรวมเนี่ยกล้องหน้าทำได้ใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่างตัว เอฟ เจ็ด Pro เลยครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ ทั้งโหมดรูปถ่ายและโหมดภาพบุคคลเนี่ยจะปรับค่า Beauty ได้แค่ความเนียนของผิวเท่านั้นนะ ไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีไม่แพ้กับกล้องหน้าเลยครับ ที่ผม test มาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นระยะ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่าระยะเนี่ยมันเหมาะกับการถ่ายบุคคลได้สวยที่สุดแล้วนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยคมชัดมากนะ ยิ่งจะถ่ายในที่แสงเยอะๆถ่ายกลางแจ้งเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยคมกริบเลยครับ ส่วนการถ่ายในที่แสงน้อยก็ถ่ายได้ดีเกินคาดเลยครับ ตัวเซ็นเซอร์ชุดกล้องเนี่ยเก็บแสงได้ดีมาก ทำให้ภาพที่ได้เนี่ยชัดเจนใกล้เคียงกับการถ่ายกลางแจ้งเลยครับ ส่วนการเกลี่ยผิวเนี่ยก็เกลี่ยได้เรียบเนียนละมุนดีเลยครับ ผมปรับ beauty มาที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใครคิดว่ามันเนียนเวอร์จะเกินไปก็สามารถลดค่า beauty ลงได้ครับ ส่วนการถ่ายอาหารถ่ายสิ่งของเนี่ยผมจะใช้ระยะ สอง เอ็กซ์ นะครับ ภาพที่ได้เนี่ยคมชัดดีมาก ภาพไม่แตกและยังให้สีสันที่สมจริงอีกด้วย มาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับ วิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ความละเอียดเนี่ยจะไม่สามารถเปิด Shot Steady ได้นะครับ หรือว่าเปิดกันสั่นนั่นเองนะ แต่เท่าที่ผมได้ลอง test มาเนี่ยผมว่าวิดีโอก็ยังนิ่งอยู่นะ และวิดีโอเนี่ยก็ยังถ่ายได้ชัดเจนดีมาก ชัดทั้งตัวแบบและชัดทั้งฉากด้านหลังเลยครับ frame rate เนี่ยไหลลื่นและ smooth ดีมากๆเลยครับ วิดีโอต่อมาเนี่ยจะเป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับทุกคนนะความละเอียดเนี้ยจะไม่สามารถเปิด Shoot Steady ได้นะครับ แต่ถ้าที่ผมได้ลอง test มาเนี่ยผมว่าวิดีโอก็ยังนิ่งอยู่นะ อาการสั่นเนี่ยแทบไม่มีเลยครับ นิ่งมากๆ ซึ่งถ้าใครอยากจะเปิด Shoot Steady เนี่ยความละเอียดมันจะ fix เอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ ส่วนในเรื่องของความคมชัดนะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมาก สีสันของวิดีโอเนี่ยก็สว่างสดใสดีเลยครับ ใครเน้นการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลัง เน้นในเรื่องของการถ่ายทำคอนเทนต์นะ Poco เอฟ เจ็ด เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายได้ด้วยนะ ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีไม่แพ้เลนส์หลักเลยครับ ได้มุมมองที่กว้างมากๆ เก็บวิวด้านข้างได้ครบหมดเลย เพียงแต่ความสว่างของวิดีโอเนี่ยมันอาจจะ drop ลงเล็กน้อยนะ ถ้าเราไปเทียบกับเลนส์หลักนะครับ ส่วนในเรื่องของความนิ่งวิดีโอเนี่ยทำได้ดีเหมือนเลนส์หลักเลยครับ วิดีโอนิ่ง มากๆ อาการสั่นเนี่ยแทบไม่มีเลยครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับ อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ แต่ที่ผม test มาจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ คลิปแรกจะเป็นการถ่ายกลางแจ้งนะครับ วิดีโอชัดเจนดีมาก ตัวแบบคมชัด สีสันสว่างสดใสดี ส่วนรายละเอียดฉากด้านหลังเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ซึ่งความละเอียดเนี่ยคุณสามารถใช้โหมด Beauty ได้ด้วยนะ skin tone ของผิวเนี่ยถือว่าสวยเลยครับ ผิวเนียนละมุนดีมาก อาการแสงวูบวาบระหว่างการถ่ายเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นอีกด้วย ส่วนคลิปที่สองนะครับจะเป็นการถ่ายในคาเฟ่นะครับ แสงเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยนะ แต่ถ่ายออกมาได้ดีเกินคาดเลยครับ วิดีโอชัดเจนดี ภาพไม่แตกไม่เป็นวุ้นนะ แถมยังเกลี่ยผิวได้เนียนและสวยมากๆอีกด้วยครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ เอ ไอ กันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้เขามี เอ ไอ มาให้คุณใช้งานด้วย และก็ต้องบอกว่า เอ ไอ ของรุ่นนี้ฉลาดมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การลบคนลบวัตถุกันก่อนเลยครับ มาดูกันที่รูปนี้กันหน่อยนะครับทุกคนผมจะลบคนที่อยู่ด้านหลังของตัวผมนะครับ ซึ่งผมจะใช้โหมดลบผู้คนนะรอระบบประมวลผลสักครู่เสร็จแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะลบใครออกไปบ้างนะจากนั้นก็กดที่เริ่มลบนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าลบได้เนียนมาก มีการสร้างฉากให้ดูกลมกลืนกับฉากเดิมได้ด้วยนะ โหมดต่อมา มาดูกันที่โหมดขยายกันบ้างนะครับ ก็คือการสร้างฉากเพิ่มเติมจากรูปถ่ายของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งรูปเนี้ยผมรู้สึกว่ามุมมองมันแคบไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยอยากจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น และเราสามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าจะให้การสร้างฉากเนี่ยเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหน ซึ่งผมจะย่อภาพต้นฉบับให้เล็กเพื่อที่จะให้ เอ ไอ ขยายภาพโดยที่ผมเลือกมาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลปรากฏว่ามันสร้างฉากออกมาได้กลมกลืนกับภาพเดิมได้อย่างไร้รอยต่อเลยครับ และยังสร้างฉากที่มีความสมจริงมากๆ และถ้าหากว่าเราไม่พอใจนะ ก็สามารถสร้างฉากใหม่ต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับ ต่อมามาดูกันที่การซ่อมแซมภาพเก่ากันบ้างนะครับ ทุกคนอ่ะเป็นภาพเก่าเมื่อสมัย สิบ กว่าปีที่แล้วนะ โดยใช้โหมดเสริม เอช ดี นะครับซึ่งผลปรากฏว่าภาพที่เจนขึ้นมาใหม่เนี่ยชัดกว่าเดิมเยอะเลยครับ สามารถดูเปรียบเทียบกับภาพเก่าได้เลยนะ แล้วเรายังสามารถให้ เอ ไอ เขียนบทความตามหัวข้อเรื่องที่เรากำหนดได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นหัวข้อปลาแซลมอน เลือกมาที่ส่วนขยาย รอสักครู่ เพียงเท่านี้คุณก็ได้บทความที่เกี่ยวกับปลาแซลมอนแล้วครับ และยังสามารถแก้ไขคำที่เขียนผิดได้ด้วยนะ เผื่อว่าใครไม่แม่นในเรื่องของตัวสะกดนะครับ โดยเข้าไปที่การตรวจการและแก้ไข ซึ่งตัว เอ ไอ ประมวลผลและแก้ไขคำผิดได้ไวมากๆ มาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันแล้วนะครับทุกคนเห็นตัวเครื่องบางๆแบบนี้แต่ว่าคุณได้ความจุแบตเตอรี่มามากถึง หก พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ รุ่นนี้ยังมี Turbo Charge มาให้คุณใช้งานด้วยนะ รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์เลยครับ ชาร์จแบตเตอรี่เพียงแค่ สามสิบ นาทีเนี่ยคุณก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ และยังสามารถชาร์จย้อนกลับได้ด้วยนะครับ คุณสามารถแชร์แบตเตอรี่ไปให้เครื่องอื่นๆได้ที่ความเร็วในการชาร์จ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เลยครับ ส่วนค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ รุ่นนี้ถือว่าได้มาดีมากๆนะครับ มาพร้อมกับค่า ไอ พี หกแปด นะครับ ก็คือกันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร นานสูงสุดไม่เกิน สามสิบ นาทีนะ ส่วนเรื่องของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับ มีการครอบทับด้วย Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทางแบรนด์การันตีว่าสามารถอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้นานสูงสุดถึง สี่ ปีเลยนะ และอัปเดตความปลอดภัยของตัวเครื่องให้นานถึง หก ปีเลยครับ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับได้ถึง Wi-Fi เจ็ด เลยนะ และในส่วนของเวอร์ชัน Bluetooth เนี่ยจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับ ทุกคนนะรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งานถึง สอง ตัวนะ มีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้คุณใช้งานด้วย คุณสามารถปรับโหมดเสียงต่างๆ ได้หลายแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดร็อก โหมดแจ๊ส โหมดป๊อป โหมดคลาสสิก หรือใครจะปรับแบบ Equalizer ก็สามารถทำได้นะ เผื่อว่าใครหูเทพๆ ต้องการปรับเองอะไรแบบนี้นะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีมากเลยครับ เสียงเบสเนี่ยได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะ ส่วนพวกเสียงกลาง เสียงคนร้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียงใส เสียงเคลียร์มากๆ ต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นชู้รักของเธอ
คืนเดือนมนอ่ำแสงอ่อนแรงเมื่อคิดถึงกัน ภาพความจำน้องยังผูกพัน อายคิดฮอดกันบ่น้อไอ้สายอายเอ๋ยหนาวลมพัดกาย แล้วคงมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์เลยครับ ชิ้นที่สองจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งมันพอร์ต Type C นะ และชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นเคส ที พี ยู นะครับ รอบนี้ให้มาเป็นสีดำแบบนิ่มนะฮะ ผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเครื่องตกกันจอแตกกันขอบตัวเครื่องเป็นรอยได้นะครับ ชิ้นต่อมาเป็นฟิล์มใสนะครับ เขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับ มาดูกันที่ราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับ POCO F เจ็ด แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ช่วงเปิดตัวเนี่ยลดราคาลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ส่วนความจุแรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยเปิดตัวราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ช่วงเปิดตัวเนี่ยราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวเนี่ยยั่วยวนใจมากๆเลยทุกคน เพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าให้มาแบบแน่นเอียดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบหมดทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าคุณจะในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าถ่ายรูปนะครับมันตอบโจทย์ได้ครบครันจริงๆ ซึ่งถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ แล้วคุณสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าอยู่ใน Product Tag ภายในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ด้านล่างฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยคุณกดไปได้เลย รับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมและก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ